ONE Law Talk ใน ตอนนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของการ วิเคราะห์ ให้ฟังเกี่ยวกับบทความที่ผม ได้เขียนต่อเนื่องให้กับ สถาบันกรรมการไทย ไอ โอ ดี ก็เรียกว่าเป็นสถาบันสำหรับกรรมการแล้วครับที่ เตรียมตัวที่จะเข้าไปเป็นกรรมการในบริษัทจดทะเบียน ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนใน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บทความนี้เป็นบทความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้น หุ้นลม หุ้นฟรี หุ้นถูก ตอนที่หนึ่ง ยังอยู่ในหมวดของ Director Need to Know กรรมการควรจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง แล้วก็จะไปเกี่ยวโยงกับเรื่องกฎหมาย เรื่องมาตรฐานบัญชี เรื่องของภาษี บทความนี้เขียนอยู่ใน เว็บไซต์นะครับ ก็ ช่วงหลังเนี่ย ไอ โอ ดี ไม่ได้ทำเป็นเล่มๆแล้ว ก็เป็นเว็บไซต์ แล้วก็สามารถที่จะ เข้าไปอ่านได้ออนไลน์ ออนไลน์ ก็ ก็ถือว่าเป็น แนวในปัจจุบันนะครับ ก็คือพยายามลดการใช้กระดาษนะฮะ หุ้นลมหุ้นฟรีหุ้นถูกตอนที่หนึ่งสำหรับ กรรมการบริษัท เป็นเรื่องอะไร จริงๆแล้วในวงการตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเรา เราคุ้นเคยกับคำว่า ShareBasedPayment มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นมาตรฐานบัญชี ถามว่าแล้วประเทศไทยเราใช้เรื่องนี้เนี่ย คิดเองหรือไม่ ไม่ใช่ เราใช้มาตรฐานตามตามนานาชาตินะตามมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานสากลที่เรียกว่า ไอ เอฟ อาร์ เอส ของเราก็เป็น ที เอฟ อาร์ เอส ภาษาไทยใช้คำว่าการจ่ายค่าตอบแทนโดยใช้หุ้นเป็นเกณฑ์ คือใช้หุ้นเป็นฐาน ในการให้ให้หุ้นให้กับกรรมการผู้บริหารลูกจ้างพนักงาน เน้นเฉพาะว่ากรรมการบริษัทได้อะไรบริษัทเสียอะไร กรรมการได้บริษัทเสียหรือไม่ ในมาตรฐานบัญชี นี้ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานบัญชีสำหรับบริษัทมหาชน ที่เรียกว่า พี เอ อี จะไม่ใช่ บริษัทเอกชน บริษัทเอกชนที่ว่า เอ็น พี เอ อี Non Public Account ในมาตรฐานบัญชีสำหรับบริษัทมหาชนที่เป็น พี เอ อี นี้อยู่ใน ที เอฟ อาร์ เอส ฉบับที่สอง Thai Financial Reporting Standard กำหนดเรื่องการใช้หุ้นทุน หุ้นทุนคือ Equity ไม่ใช่หุ้นกู้ Equity คือ Equity uh, Instrument ไม่ใช่หุ้นกู้ซึ่งเป็น Debt Instrument ไม่ใช่ตราสารหนี้ บริษัทออกหุ้นมาเป็นหุ้นทุนแล้วเอาไปจ่ายเป็นค่าตอบแทน แทนเงินสด คือแทนที่จะจ่ายเงินสดให้กับกรรมการให้กับผู้บริหารให้กับลูกจ้าง แต่ใช้เป็นหุ้นแทน การจ่ายค่าตอบแทนโดยใช้หุ้นในลักษณะนี้เนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า ShareBasedPayment หรือ เอส บี พี เพื่อเป็นการชำระหนี้ค่าตอบแทนกรรมการโบนัสกรรมการค่าจ้างตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นั่นคือเป็นกรณีบริษัทเนี่ยให้หุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเดิมของบริษัทมหาชนนั้น หรือหุ้นใหม่ ให้หุ้นแก่กรรมการทั้งที่เป็นหุ้นฟรี หุ้นฟรีคือหรือหุ้นลมคือไม่ต้องจ่ายค่าตอบแทนเลย หรือเป็นหุ้นที่ราคาถูก หุ้นถูกที่กรรมการซื้อหุ้นในในราคาที่ถูกกว่าปกติ ถูกกว่าคนอื่น ถูกกว่าปกติคืออะไร ต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรมหรือ fair value ตามมาตรฐานบัญชี เกณฑ์นี้ สภาวิชาชีพบัญชีเนี่ย รับเอามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แก้ไขล่าสุด เท่าที่ผมติดตามคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้มันทันสมัยมากขึ้น แล้วก็มีแนวแนวคำอธิบายที่ยกเว้นบางเรื่องด้วย เช่นเป็นหุ้นของกรณี การจัดการมรดกหรือหุ้นในครอบครัว อันนี้เป็นกรณียกเว้น ก่อนหน้านั้นในอดีตบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์จำนวนมากครับ มีการออกหุ้นใหม่เพิ่มทุนฟรี ให้แก่กรรมการบริษัทลูกจ้างในแบบ ESOP Employee Stock Option กรรมการบริษัทมหาชนก็ไม่ได้จ่ายค่าตอบแทนใดๆเลยในการ ลงหุ้น ในการลงหุ้นในการจ่ายค่าหุ้น พนักงานเหมือนกัน ในอดีตมีคดีภาษีคดีหนึ่ง เป็น tax case ของของบริษัทชอการช่าง อดีตนะไม่ใช่ปัจจุบันนะครับ อดีตนะ บริษัทชอการช่างทำก่อสร้างในตลาดหลักทรัพย์ ในอดีตเนี่ย มีการให้หุ้นฟรีแก่กรรมการบริษัทเป็นจำนวนล้านหุ้น ในยุคนั้นยังเป็นยุคที่ มาตรฐานฉบับที่สองเนี่ย ที เอฟ ไอ ฉบับที่สอง ShareBasedPayment ยังไม่ได้ใช้ คือก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คดีก็ขึ้นสู่ศาล กรรมการบริษัทได้หุ้นฟรีเป็นล้านหุ้น ขึ้นสู่ศาล ในที่สุดศาลฎีกาก็ตัดสินครับ สรุปว่าหุ้นฟรีหรือหุ้นลมนั้นเป็นเงินได้ เป็นเงินได้ ที่ต้องเสียภาษี taxable income คือเป็น income คือเงินได้ที่ที่ tax ได้ ไม่ยกเว้นภาษี ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กรรมการก็เป็นบุคคลธรรมดาอยู่แล้ว คราวนี้เรามาดูครับกรรมการบริษัทได้อะไร หุ้นฟรี หุ้นถูก แล้วภาษีบุคคลธรรมดา เสียยังไง บริษัทมหาชน เสียหายอะไร อ่า ShareBasedPayment เนี่ย เอส บี พี เนี่ยใช้กับมาตรฐานบัญชีบริษัทมหาชนนะครับ อ่า ไม่ใช้กับบริษัทเอกชน แต่ต้องไม่ลืม บริษัทเอกชนหลาย รายที่เตรียมตัวจะ ไอ พี โอ เข้าตลาดหลักทรัพย์ ท่านต้องเปลี่ยนมาตรฐานบัญชีของท่าน ให้เป็นแบบมหาชน ปัจจุบันก็อย่างน้อยต้อง สาม ปี นั่นคือถ้ามีประเด็นเรื่อง ShareBasedPayment ในขณะที่ท่านเตรียม งบการเงินให้เป็นมาตรฐานแบบมหาชน หนึ่ง สอง สาม แล้วมีเรื่อง ShareBasedPayment กระทบ กระทบแน่นอน แม้ว่าบริษัทท่านจะเป็นบริษัทเอกชนยังไม่แปรสภาพเป็นมหาชนก็ตาม อ่า อันนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ผู้สอบบัญชีหรือ auditor ที่ ที่สอบบัญชี ท่านก็จะรู้เรื่องพวกนี้เป็นอย่างดีและเป็นเรื่องที่สำคัญมากและทางกลต.ซึ่งเป็น regulator ก็ให้ความสำคัญด้วย เพราะมีการแอบ เอาหุ้นไปให้กรรมการเอาหุ้นไปให้ผู้บริหารหุ้นให้พนักงานหรือไม่โดยเฉพาะ กรรมการที่เป็น key man ผู้บริหารที่เป็น key man ผู้สอบบัญชีที่รู้เรื่องพวกนี้ก็ต้องเป็นผู้สอบบัญชีที่ขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานกลต.สำหรับการสอบบัญชีที่เป็นมาตรฐานแบบ พี เอ อี นั่นคือก็ต้องเข้าใจเรื่องงบการเงินรวม เรื่อง consolidation แยกต่างหากจากงบเฉพาะกิจการหรืองบเดี่ยวนะครับซึ่งอันนั้นไปอยู่ใน มาตรฐานบัญชีฉบับที่สิบ ที เอฟ ไอ เอส ฉบับที่สิบนะครับ แล้วก็รู้เรื่อง ShareBasedPayment แน่นอน ต่อมามาดูครับว่าทำไม ShareBasedPayment การจ่ายค่าตอบแทนโดยใช้หุ้นแทนเงินสด ถึงมีปัญหา หัวใจสำคัญของ ShareBasedPayment คือการนำหุ้นบริษัทที่เป็นส่วนของทุนหรือส่วนของเจ้าของเนี่ย ไปจ่ายเป็นค่าตอบแทนโดยไม่ผ่านงบกำไรขาดทุน ไม่ผ่านเหมือนซ่อนรายจ่ายไว้ เหมือนซ่อนรายจ่ายไว้แล้วไปออกในส่วนของเจ้าของในงบดุลซ่อนรายจ่ายในงบกำไรขาดทุน ไปออกในงบดุล คือเหมือนเจ้าของเนี่ยเฉือนเนื้อตัวเองออกไปหากเป็นหุ้นใหม่เพิ่มทุนก็ส่งผลให้บริษัทไม่มีเงินเข้ามาจริง ไม่มีเงินเข้ามาจริงเพราะออกหุ้นลมให้ พอไม่มีเงินเข้ามาจริงในส่วนสินทรัพย์ซึ่งเป็นเงินสดก็จะไม่มี ก็จะไม่มี หากเป็นหุ้นเดิมก็ส่งผลให้บริษัทไม่มีรายจ่ายจริงเอาหุ้นเดิมแอบให้กัน จริงๆเรื่องนี้ตั้งต้นของเรื่อง ShareBasedPayment มันเกิดขึ้นในอเมริกามาก่อนนะครับ มาก่อนมีการซ่อนรายจ่ายไว้เพราะฉะนั้นก็เลยมีมาตรฐานบัญชีนี้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อไม่มีรายจ่ายจริงออกจากผลประกอบการออกจากงบกำไรขาดทุนก็กลายเป็นซ่อนรายจ่ายก็ทำเหมือนทำกำไรหลอก ทำกำไรหลอก สิ่งที่มันตามมาก็คือ งบการเงินทั้งงบดุลงบกำไรขาดทุนไม่สะท้อนความจริงเมื่อนำเสนอต่อผู้ถือหุ้น รวมถึงเจ้าหนี้บริษัทซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสียก็เหมือนก็เหมือนหลอกผู้ถือหุ้นด้วย คนอื่นนะโดยเฉพาะรายย่อยหลอกเจ้าหนี้ด้วย หลอกหน่วยงานราชการด้วย สิ่งที่ตามมาคือนอกจากหุ้นลมหรือหุ้นฟรี กรณีหุ้นถูกคือ ราคาถูกกว่าชาวบ้านถูกกว่าราคา fair value fair value คือมูลค่ายุติธรรมในทางบัญชี หรือราคาที่ซื้อขายทรัพย์สินที่เกิดขึ้นในภาวะปกติระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย มันก็จะกระทบกับผู้ถือหุ้นเดิม สำหรับกรณีที่ ผู้ถือหุ้นเดิมนั้นเป็นรายย่อยที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในการซื้อหุ้นราคาถูกนั้นด้วย พูดง่ายๆไม่ใช่ fair play มากไปกว่านั้นซึ่งเป็นข้อสำคัญคือกรณีถ้าเป็นผู้ถือหุ้นหน้าใหม่ ได้หุ้นที่เป็นราคาถูกหุ้นหน้าใหม่หุ้นผู้ถือหุ้นหน้าใหม่ก็กรรมการบริษัท ผู้บริหารบริษัทที่ได้หุ้นถูกก็ส่งผลต่อสัดส่วนหุ้นคือเกิด dilution อีก เกิด dilution นะในตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีประเด็นที่เราเรียกกันว่า เป็นเรื่องของ private placement การเสนอขาย หุ้นใหม่ให้แก่ผู้ถือหุ้นโดยเฉพาะเจาะจงเฉพาะกลุ่มเฉพาะคน นะครับนะแต่ถ้าบังเอิญ จ่ายแล้วไม่ได้มีเงินเข้ามาเป็นเรื่อง ShareBasedPayment เนี่ย ก็เกิดความไม่เท่าเทียมกันมันก็กลายเป็นมาตรฐานที่ต้องสร้างความเท่าเทียม เกิดความเสมอภาคของทุน ที่เรียกว่า equity equalization ด้านราคาหุ้นคือมันต้องแฟร์ ที่ได้มาก่อนหรือหลังระหว่างผู้ถือหุ้นเดิมกับผู้ถือหุ้นใหม่เพื่อไม่ให้มันได้เปรียบเสียเปรียบต่อกัน อันนี้คือถ้าไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยก็จะมองข้ามไปเลยแต่ถ้าคิดให้ดีๆเนี่ยผู้ถือหุ้นเดิมผู้ถือหุ้นใหม่เนี่ยมันควรจะต้องมีความเสมอภาคกัน นะครับ ShareBasedPayment ส่งผลกระทบต่องบการเงินของบริษัทมหาชนอย่างไร มีผลร้ายต่อการ ไอ พี โอ เตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือไม่มีแน่นอนปัญหาภาษี เป็นอย่างไรกรรมการบริษัทจัดการอย่างไรโปรดติดตามตอนที่สองซึ่งเป็นตอนจบ ของ One Law Talk ครับ